สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการ ติดตั้งชิว อ่าเวสป้านะครับตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ เป็นรุ่น เอส หนึ่งห้าศูนย์ ครับตัวนี้ จะเป็นไฟหกเหลี่ยมแล้วนะครับ จะไม่ใช่ไฟสี่เหลี่ยม อันนี้ก็เป็นชิวนะครับ ซื้อมาเรียบร้อย เตรียมการติดตั้ง อุปกรณ์ก็จะมีหกเหลี่ยมเบอร์สี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ประแจเบอร์สิบสี่อีกตัวหนึ่ง แค่นี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะที่เตรียมการติดตั้ง ใช้ประแจเบอร์สิบสี่ แล้วก็มี หกเหลี่ยมเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์สี่ ส่วนฝั่งนี้ผมติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ เหลืออีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกัน เราจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะ จะเป็นบูท เป็นบูทดอง แล้วก็มีไอ้น็อต เอ็ม หก ตัวเนี้ย ก็ใช้หกเหลี่ยม ขันเข้าไป ไม่ต้องแน่นมาก โอเค เอาให้แน่นเลย เอ้ย ไม่แน่นได้ไงเนี่ย มา ต่อไปแล้วก็ทำการเสียบเข้าไปข้างในครับ ซึ่งจะมีรูอยู่ด้านใน ตัวเนี้ย เสียบเข้าไปครับ เห็นไหม มันจะไม่แน่น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ล็อก เพื่อที่จะทำการบีบอัดเข้าไป เราก็ต้องล็อก ให้มันแน่นก่อนนะครับ โอเค ล็อกเข้าไปก่อน เอาไว้พอตึงๆมือก่อนเนาะ เดี๋ยวมาปรับระดับอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ทรงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ มันเบี้ยวนะตัวนี้ ยังไม่ได้ดัน ทีนี้ เราก็จะมีเป็น อ่า แล้วแต่คนจะเรียกนะ เป็นตัวยึดชิวหน้า โอเค เดี๋ยวดูซิ ติดตั้งกันยังไง ให้เราทำการขันตัวนี้ออกก่อนนะครับ ขันออกก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ให้เราทำการ ผมก็เพิ่งเคยใส่เนาะ ใส่มาแบบนี้ก่อน โอเค มีทั้งสี่ตัวเลย ครับ เทใส่ได้เลยนะครับ ตัดไปก่อน ครับ ก็ต่อจากเมื่อกี้เนาะ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็ประมาณนี้ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่าติดตั้งยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเนาะ อันเนี้ยผมใส่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ไอ้ทีเนี้ยตอนเนี้ย ไอ้ตอนที่เราใส่อ่ะ คือทุกคนจะเห็นว่าตรงเนี้ยผมเราได้ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวนี้สองตัวนี้ ทีนี้มันจะมีขาจับยึดชิวเนาะ มันจะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับ ให้เราอะเอา เอาตัวยึดชิวตัวเนี้ย ติดยึดกับชิวก่อนเนาะ ขันไว้รวมๆก่อน จะสังเกตว่ามีลูกยางด้านหน้าหนึ่ง ด้านหลังหนึ่ง รองชิวไว้ตัวนี้ซึ่ง รองไว้ทำไมเพื่อที่จะไม่ให้มันสั่นเวลาเราขี่เร็ว อ่ะ พอเราใส่ทั้งสี่ตัวเสร็จใช่ไหมครับ ใส่ทั้งสี่ตัวเสร็จ ใส่ข้างนอกก่อนเนาะ ตัวนี้กับชิวใส่ด้านนอกก่อน ขาจะติดตั้งไว้ด้านในก่อน แยกไว้ด้านใน อ่ะ พอเราใส่ตัวนี้เสร็จ มันจะมีรูเห็นไหม ให้เราเอารูตัวนี้เข้าไปก่อน ซ้ายขวาเข้าไปพร้อมกัน ลงไปก่อน แล้วรูด้านบนอะลงไปตามทีหลัง ซ้ายขวาเหมือนกัน คือผมไม่ได้ถอดออกนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันใส่ที่แบบ ไม่ค่อยถนัด เพราะว่าเพิ่งเคยใส่ด้วย ก็ตามที่อธิบายไปก็พอที่จะเข้าใจอยู่เนาะ รูปทรงก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมีเลเซอร์ไว้ว่า Vespa Original เฮ้ย ประมาณนี้ สวยงามครับ โอเคอยู่ ก็ประมาณนี้เนาะ หวังว่าทุกคนพอจะเข้าใจเนาะ ก็ไม่ได้ยากหรอก ประแจที่ใช้ก็เป็นเบอร์สิบสี่ แล้วก็มีหกเหลี่ยม แค่นี้เอง